เป็นผู้นำ Omni Connect ของโลก เพราะนั่นคือ ห้า เหตุผลที่ผมมาจอยนะครับ กับทางทางโปรเจกต์นี้นะครับ ทีนี้ผมก็มาดูต่อนะครับว่า โมเดลธุรกิจ Omni Connect เนี่ยเจาะลึกลงไปเนี่ยเป็นยังไง ตัวผมเองมีประสบการณ์ดูพอร์ตสินเชื่อธุรกิจ หนึ่งแสนล้านบาทนะครับ เคยมีประสบการณ์แก้ไขหนี้สำเร็จแล้ว สี่หมื่นล้าน ผมก็มาดูธุรกิจของ Omni Connect เนี่ย ผมก็มองดูแล้วเป็นธุรกิจที่นะครับหนึ่งมีแรงต้านทานต่อกระแสการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจโลกเนี่ยมาก เพราะมันเป็นเป็นโปรเจกต์ที่เป็นทั้งออฟไลน์และเป็นทั้งออนไลน์นะครับอย่างอย่างที่คุณไว้ได้ได้เล่าให้ฟังเมื่อกี้เป็นเรื่องของ bridge ระหว่างดิจิตอลกับ non digital เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเป็นทั้งสองอย่างนะครับมันแรงเสียดทานของภาวะเศรษฐกิจโลกที่ขึ้นลงเนี่ย มีผลน้อยมากสองนะครับมันคุม target group ของลูกค้าทุกกลุ่มทุกวัย เพราะผมนั่งดูแลสินค้าเนี่ยไปได้ทุกกลุ่มทุกวัยจริงๆนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือ เรื่องของ tool ต่างๆ มาให้ผมทำงานให้ให้เราทำงานเนี่ยเยอะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ออฟไลน์ฝั่ง stockist ฝั่ง auto ship นะครับมามาจนถึงเรื่องของ trip reward ต่างๆนะครับแล้วก็มาจนถึงเรื่องของ Network เอ็ม แอล เอ็ม แล้วมาสู่เรื่องของ Digital Connector ผมว่ามันคุมหมดทุกด้าน มันคุมทุกเรื่องเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วผมก็มานั่งคิดอีกทีว่าในโปรเจกต์ Omni Connect เนี่ย ถ้ามันโปรเจกต์มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ผมต้องใช้เงินลงทุนเยอะไหมนะครับ มีคำพูดบอกว่าถ้าเราอายุยังน้อย เราก็ลงทุนได้ ขาดทุนไปก็ไม่เป็นไร ยังมีเวลาหา แต่ผมอายุ ก็ไม่เยอะ ลงทุนไป เยอะๆ แล้วขาดทุนเนี่ยมันคงแย่ ผมเห็นในพอร์ตสินเชื่อเนี่ยหนึ่งแสนล้านเนี่ยมีทั้งผู้สำเร็จและผู้ล้มเหลว ผมก็คิดต่อว่า Omni Connect ผมต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ นะครับ ผมก็คุยกับคุณเอกบอกหกร้อยบาท ผมก็นั่งคิดต่อหกร้อยบาทเนี่ยความเสี่ยงแทบไม่มี Return on Investment ในฐานะ banker อย่างผม ผมก็มองดูทุกท่านนะครับที่ประสบความสำเร็จในใน ทุกวันนี้ของของที่ที่นี่นะครับ จากรายชื่อต่างๆ ทุกท่านก็มีรายได้เป็นแสนเป็นล้าน กัน เพราะฉะนั้นรายได้ก็ไม่มีขีดจำกัด เพราะฉะนั้นลงทุนน้อยรายได้เยอะโอกาสสำเร็จมาก เพราะฉะนั้นเป็นเป็นโปรเจกต์ที่ผมดูแล้วผมคิดว่าน่าสนใจมาก นะครับ แล้วก็ผมก็เปรียบเทียบต่ออีกครับ นะจากที่เมื่อกี้ที่ทางคุณวริศพูดก็คือว่าถ้าเปรียบเทียบกับออนไลน์อื่นแล้วเนี่ย เป็นยังไง ผมดูแล้วเนี่ยถ้าเป็นออนไลน์อื่นจะมาเทียบกับอันนี้ Unilever เป็นบริษัทระดับโลกมีฐานข้อมูลต่างๆมากมายฐานลูกค้ามากมาย นะครับ ในตลาดเดิมที่ทำแบบ แบบ trade นะครับแบบเดิมปัจจุบันเป็นดิจิทัลขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนำหน้าไปก่อนเขาโอกาสที่จะ เป็นผู้นำก็สูง โอกาสที่คู่แข่งจะมาเทียบก็ยาก เพราะฉะนั้นทำไม ผมเองจะไม่ตัดสินใจที่จะมาเป็น partner เป็นคู่ค้ากับบริษัทระดับนี้ นะครับไม่มีเหตุผลที่ผมจะ ไม่ทำนะครับ เมื่อกี้นี้ผมเห็นคำถาม สุดท้ายคุณวรวิถามว่า ในสามปีห้าปีข้างหน้าเห็นภาพตัวเองเป็นยังไงนะครับ ผมมาเริ่มต้นที่นี่นะครับเมื่อไม่นานเดือนแรกก็มา ตามวิธีการนะครับก็คือมามีทางคุณแพทที่เป็น upline นะครับมีคุณเอกชัยนะครับก็ไม่รู้จักใครเลยนะฮะทักกันใน Facebook ผมก็มาแล้วก็เริ่มธุรกิจนะครับในเดือนแรกก็ทำตามที่ upline บอกทุกประการใช้ผมก็ใช้มากิ กินเช้าสองช็อตเย็นสองช็อต นะครับ Life Essential เช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซอง Perfect Radiant อีกหนึ่งซอง เขาบอกให้ใช้ผมใช้ได้เต็มที่ครับ ไอ้ไอ้ที่ผมอยากจะใช้ที่สุดกับตัวเอง เสร็จแล้วผมก็ไปเรียนเขาบอกให้เรียนผมก็ไปเรียน เอส วัน เอส ทู เอส ทู ผมเรียนสองรอบเลย นะครับ ไอ ทเวล เขาบอกให้เรียนผมเรียนสามรอบเลยผมเรียนกับคุณมิ้นเรียนกับคุณชุมพลเรียนกับคุณเดี่ยวเรียนหมดนะ นะครับแล้ววันที่สิบห้านี้จะนั่งเรียนคุณชุมพลอีกรอบ เรียนเขาบอกให้เรียนเราเรียนหมดเสร็จแล้วตอนช่วงนั้นช่วงเดือนแรกๆเดือนแรกเนี่ยผมผมเริ่มชวนคน ผมก็ชวนคน องค์กรก็มีเข้ามา ประมาณสิบคน เข้ามาร่วมด้วยนะครับก็ ตัวผมเองก็ได้ ขึ้น เอส บี เอ ภายในสามวัน รายได้เดือนแรก หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ผมก็ผมก็ดีใจมากแล้ว ผมว่าผมมาถูกทาง หลังจากนั้นผมก็ศึกษาให้สินค้า ไปด้วยนะครับไปด้วยเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับมิถุนายนเป็นเดือนที่ผมคิดว่า startup business ผมเริ่มนะ มิถุนายนเนี่ย ยอดของ volume เนี่ยจากพันคะแนนเนี่ยผมก็ start up ผมเริ่มจากเล็กๆก่อนพันคะแนนเนี่ยขึ้นมาเป็น สี่พัน คะแนน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่าดีใจมากเลยครับองค์กรเนี่ยขึ้นมา downline ขึ้นมาจากสิบคนเป็นสามสิบสองคน ที่ดีใจกว่านั้นคือ ใน downline ผมมี เอส บี เอ เกิดขึ้นสองสายงานครับ นั่งอยู่ในที่นี้ด้วย คนหนึ่งปิด เอส บี เอ ได้ในสามวัน เหมือนผมเลยแต่อีกคนหนึ่งนี่ปิดได้ในสองวันเองครับ และที่ผมดีใจที่สุดก็คือว่าในเดือนที่แล้วเนี่ยเกิด auto ship ขึ้นอีกห้าคนครับ มากี่ทั้งหมดสิบลัง ห้าคนครับผมที่รับพันคะแนน ผมก็เลยดูว่าโปรเจกต์ Omni Connect นี้ work มากครับ กลุ่มนี้มาจากออนไลน์ บวกกับออฟไลน์เลย นะครับ work มาก work มากจริงแล้วพันคะแนน auto ship ที่เริ่มต้นในเดือนมิถุนายนก็จะวิ่งไปตลอดผมคำนวณรายได้ตัวเองเลยนะครับเดือนนี้ คำนวณก่อนบริษัทจะคำนวณอีกครับ ผมว่างานนี้ต้องมีสามหมื่นขึ้นนะ ผมคิดว่ามีเหตุผลอะไรที่ผมจะไม่ทำนะครับ แล้วเดือนกรกฎาคมเนี่ยเชื่อมั่นว่าในองค์กรจะมี เอส บี เอ เพิ่มขึ้นอีกสองสายงานเป็นสี่สายครับ ก็จะพยายามทำถ้าแล้วทางผมมองธุรกิจนี้นะครับว่า ในอีกหลายๆปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ ในตลาด เอ อี ซี ผมคิดเล่นๆนะครับ คิดเล่นๆ เอ อี ซี เนี่ยมีหกร้อยล้านคน สมมุติว่าสามร้อยล้านคนเนี่ย เข้ามาเป็น เครือข่ายของเราแนวนี้คอนเน็กในสามร้อยคนเนี่ยท่านว่าเขา ใช้ มากิหรือสินค้าอะไรสักหมื่นบาทได้ไหมครับ หมื่นบาทที่สามร้อยคนสามร้อยล้านคนเนี่ยคิดเป็นเงินสามล้านล้านบาทครับ เพราะมูลค่าธุรกิจนี้ใน เอ อี ซี ถ้าไปถึงจุดนั้นเนี่ย มีโอกาสไปถึงสามล้านล้านบาทได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผมเอง มองตัวเองว่าในอีกสามปีข้างหน้า จะขึ้น เอ็ม อี บี เอ ให้ได้
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ